มา <laughs> เพราะนั้น มันก็เลยการเกิดเกิดแต่ตายเนี่ยมันก็เลย ไม่ได้น่ากลัวอะไร
อืม
คนที่กลัวกลัวคือกลัวไม่รู้ว่ากูตายแล้วกูจะไปไหน <laughs> บางคนกลัวเจ็บ
ครับ
มันยิ่งกว่าเจ็บอีกนะตายอ่ะ
โอ้ แค่มีดบาดนี่ก็จะเป็นจะตายแล้วนะฮะ
โอ้บางคนนี่
เห็นเลือดแล้วเป็นลมนะ
หน้านี่ซีดเลยอ่ะ <laughs> วันนั้นอยู่ที่นั่นเองมั้ย แค่ นิดๆหน่อยๆนี่ก็โอ้โห
โอ้
มันไม่ใช่ธรรมดาถ้าออกจากร่างอะยิ่งหนักกว่าเก่าอีก
ครับ
ธาตุมันบีบอะ
อืม
จำเป็นต้องออกเนี่ย มันควบคุมไม่ได้นะ หมอก็จะบอกแล้ว ถ้าอุบัติเหตุไปถึงโรงพยาบาลโอ้ย เขาทนพิษบาดแผลไม่ได้มันไปนานแล้ว
ครับ
รวดเข้าวัดเลย ไม่ต้องไปโรงพยาบาล
อ๋อเผาเลย
ก็ถูกแล้วไง มันควบคุมไม่ได้ไง แต่ในโลกวิญญาณเนี่ย มันต้องเข้าใจนะมันไม่เหมือนโลกมนุษย์นะ โลกวิญญาณมัน ไม่มีใครช่วยใครได้ มันเป็นนามธรรมเป็นผีเป็นวิญญาณเป็นความรู้สึกเดียว ไม่รู้ว่าออกจากทุกข์ก็ทุกข์ออกจากสุขก็คือสุขอ่ะ
ครับ
มันเปลี่ยนอารมณ์ไม่ได้ไม่มี
อืม
มันไม่มีชาติให้เปลี่ยน โอ้ยคุยมารู้กี่ปีมาแล้วนะ พูดมารู้กี่ปีมาแล้ว
หลวงตาหลวงตาเบื่อไหมครับพูดเหมือนเดิม
ใช่ไหม มันก็ไม่เบื่อแล้วบางคนนะหน้าใหม่ๆมา
อ๋อ
คนเก่าๆบางทีมันก็เหมือนเดิมอะ ไม่ได้พัฒนาอะไร เรียกไม่พัฒนาจิต ไม่พัฒนาในการเวียนว่ายตายเกิด
หน้าเดิม
<laughs> ตายแล้วมันไม่น่าเดิมเวลาเกิดอะ
เปลี่ยนหน้านะฮะ
มีน้อยอะ
อืม
บางคนก็ ข้ามเพศด้วย
ครับ
จากหญิงเป็นชายจากชายเป็นหญิงนะ
อืมอยากรู้ว่าเป็นยังไงใช่ไหม แล้วที่เขาบอกว่าคนเราเนี่ยหลวงตา เขาเป็นทุกข์เพราะความคิดเนี่ย